สวัสดีครับ ผมอาร์ท ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ คันนี้มาไกลมากนะฮะ จากพิษณุโลก เอฟ สามสิบ GT นะฮะ เอฟ สามสิบสี่ GT จัด full set นะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล เสียงให้แบบดุดันแบบซูเปอร์คาร์แน่นอน ฟังก์ชันในการทำนะฮะ คันนี้คือมี downpipe ซิ่งนะฮะ แต่ downpipe ซิ่งของเรามี cat ด้วยนะฮะ ลูกเล็กอยู่ในเซ็ตของเรา งานเดินสแตนเลสเป็น ซี เอ็น ซี นะฮะ สามศูนย์สี่ หนามิลห้านะฮะ ทนทานมากสำหรับเครื่องดีเซลนะฮะ หม้อพักสูตร EURO ARTS EXHAUST นะครับ เพื่อที่ให้เสียงดุดัน แล้วก็เสียงที่สำคัญนะฮะแรงกว่าเดิม ปลายเป็นคาร์บอนนะฮะ เป็น M เดี๋ยวลองดูคลิปเสียงแล้วก็อัตราเร่งนะครับ โอ้โคตรแรงอ่ะ เอฟ สามสิบสี่ GT นะฮะ ชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ full set นะฮะ รองรับการจูน stage สองได้เลยนะฮะโหแรงมากนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ที่เราทำท่อมาแล้วเสียงได้เพราะดุดันมากคล้ายๆเบนซินที่สุดนะครับ เสียงดูมากฮะ แล้วก็ลุกขึ้นได้รุนแรงขนาดนี้นะฮะ ด้วยงานพรีเมียมของเรานะครับ ชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST BMW F สามสิบสี่ GT Touring นะครับ สูตรรับหญิงทองรอสนใจมาท่อซิ่งได้เลย อยากวิ่งคลิก จบแน่นอน ขอบคุณครับ